ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ปิดท้ายช่วงนี้เชียร์ดาวรุ่งนะครับจากฟุตบอลเราไปกันที่เทนนิสกันบ้างเทนนิสวันนี้ก็น่าจะแนะนำนักกีฬาคนนี้แล้วกันครับขึ้นมาเป็นมือสองของประเทศไทยแทนที่ดนัยอุดมโชคนั่นก็คือปรัชญาอิสโรนะครับปรัชญานั้นก็เป็นมือสองแทนที่ดนัยหลังจากที่ดนัยนั้นประกาศเลิกเล่นทีมชาติด้วยวัยเพียงแค่ย่าง ยี่สิบ ปี ปีที่ สิบเก้า นะครับอายุเต็ม ยี่สิบ เขาก็จะมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสแถวหน้าของไทยครับเริ่มเล่นเทนนิสตั้งแต่อายุสองขวบโดยคุณพ่อนั้นก็เป็นอดีตนักเทนนิสเก่านะครับแล้วเขาก็สอนมาจนถึงวันทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเทนนิสที่มีเป้าหมายที่จะขึ้นไปถึง top ร้อยให้ได้ตอนนี้เนี่ยอันดับเดียวๆก็อยู่ประมาณแปดร้อยแปดสิบอันดับคู่สี่ร้อยหกสิบสี่ก็ยังอยู่ใน top ห้าร้อยนะครับก็หวังว่าอายุน้อยยังพอมีเวลาครับที่จะขึ้นมาเป็นมืออันดับ top top ได้นะครับก็ถือว่าต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็นี่ก็คือดาวรุ่งที่เราจะร่วมเชียร์กันในวันนี้นะครับอยู่ในชุดเดวิสคัพด้วยที่เล่นในโซนเอเชียเชียแล้วแพ้จีนไปแต่ผมเชื่อครับว่าถึงแม้จะตกลงไปเล่นดิวิชั่นสองเด็กชุดนี้ก็จะพาทีมขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งได้ในสมัยต่อไปครับนี่คือเชียร์ดาวรุ่งในช่วงนี้
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์